สวัสดีครับผมมาพบกับผมอีกเช่นเคยบ่าวยอเมืองสกลในช่องหำแหล่ Studio นะครับวันนี้เราก็มาการไฟฟ้าเพราะว่าค่าไฟมัน เอกสารก็ไม่มีในแอปก็ไม่ขึ้นนะครับผม ก็เลยมันเลยเวลาแล้วก็เลยวันนี้จะมาตรวจสอบดูในแอป เนี่ยผมเปิดดูให้ดู แอปไอ้นั่น
คือเข้าระบบไม่ได้เลยเนาะ
นี่นะฮะต้องลงทะเบียนอย่างเดียวนะครับแอป เป็นแอป
การไฟฟ้า
การไฟฟ้านครหลวงนะครับ เข้าไม่ได้ ลงชื่อเข้าใช้ก็ไม่ได้ตรวจสอบ หมายเลขของท่าน ซึ่งแต่ก่อนก็ใช้อยู่จ่ายผ่านแอปนะครับแต่วันนี้ มันไม่ขึ้นก็เลยว่าจะมาให้เจ้าหน้าที่เขาดูให้นะครับว่าเป็นเพราะอะไรโอเค
เดินขึ้นไปหา พนักงานนะคะ ถ่ายได้บ่
แต่มันเข้าไม่ได้ ช่อง 11 นะครับ ไปที่ช่อง 11
ไม่มีคน
อันนี้ ผู้ใช้ไฟฟ้ามีแอปเก่าด้วยแล้วใช่ไหม
มี
แล้วอัปเดตใช่ไหมคะ
มันอัปเดตแล้วมัน
อ๋อ
เข้าไม่ได้นี่ฮะ
เดี๋ยวขอดู
อันนี้แหละประเด็น
เออกำหนดใหม่เลยอะค่ะใช่ลองกำหนดใหม่ดู
อ๋อโอเคโอเคได้ แล้วทำไมคุณทำได้อะ
ลองสร้างผู้ใช้บัญชีใหม่ดูอะค่ะเพราะว่าเหมือนลูกค้าแต่ละรายเข้ามาจะเจอเคสแบบนี้
อะไร
เอาสร้างบัญชีใหม่เหรอ
เยอะมาก ใช่ค่ะล
ผมกำหนดว่าลืมรหัสผ่านแต่มันก็ไม่ขึ้น
องใส่อันนี้ใหม่
โอเคโอเคได้
เป็นของผู้ใช้ไฟฟ้าเรียบร้อยละต่อไปผู้ใช้ไฟฟ้าเพิ่มเครื่องวัดอะค่ะที่มีอยู่
เอา
เอาเดี๋ยวลงชื่อเข้าใช้ใหม่ก่อน
ค้นหาของผมเลย
ลงชื่อเข้าใช้ใหม่ก่อนก็ได้
โอเค อ๋อมาแล้วมันมาเลย
มาแล้วนะโอเคเนี่ยเพราะว่ามันจำตัวเก่าไว้อะค่ะอันนี้สามารถ
อือฮึ อ๋อต้องสร้างใหม่เหรอ
ใช่ค่ะ
ตอนแรกว่าผมจะโทรมาอยู่จะได้ไม่ต้องมา
อ๋อ
ใคร
อันนี้เร็ว
เออเออเออ มันเลยมาแล้วไง
มาได้ค่ะพอดีว่า
มันบอกเลขเครื่องวัดด้วยไหมหมายถึงว่าใช้ไฟไป
อ๋อบอกค่ะ
1 2 3 หน่วย
ใช่ใช่
เดือนนี้ใช้ไฟ1 4 3 4 4 5หน่วยอะไรประมาณนี้
อันนี้จะบอกไว้อะค่ะ อันนี้จะเป็นรอบแต่ละรอบอะค่ะสมมุติว่าอันนี้เดือนเอาเดือนล่าสุดดีกว่าแต่
หน่วยหน่วยหน่วย
ลองกดก็กดเข้ามามันก็จะขึ้นว่าเดือนนั้นใช้ไป258หน่วยยอดเงินเท่านี้ย้อนหลังอะค่ะอันนี้ของเดือนปัจจุบันนะคะ
อืม
อันนี้ตัวแอป
อันนี้เขารู้เรื่อง เขาไปจดอยู่หน้าตรง
ตรงมิเตอร์แล้ว
มิเตอร์แล้วเขาก็คีย์ข้อมูลเข้าไปอย่างเงี้ยเหรอ
ต้องใช่ค่ะคีย์ข้อมูลอยู่ที่ว่าบ้านลูกค้าแบบถ้าเป็นจดพร้อมแจ้งก็จะจดแล้วก็แจ้งเลยแล้วแต่บ้านนะคะที่เขากำหนดอันนี้สามารถเพิ่มเครื่องวัดได้ไม่จำกัดเนาะตัวเก่ามันเพิ่มได้แค่เต็มที่แค่10เครื่องวัด
อ๋อ อืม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  อืม อืมอืมอืม อืม อืม
ใช่ค่ะ
ไม่จำกัดหมายถึงว่าผมมีหลายบ้านเงี้ยเหรอ
ใช่ก็เพิ่มตรงนี้ได้เลยใช่ก็เพิ่มเข้าได้เลย
<laughs> โอเคโอเคครับอันนี้เรียบร้อยเนาะ
เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เรียบร้อย ก็ แบบว่า
ช้างมาสิไหม
ติ๊กต้องสร้างบัญชีใหม่เพราะว่าถ้าเราติ๊กว่าลืมรหัสเนี่ย มันก็จะไม่ขึ้น เพราะว่ามันให้เราลงทะเบียนใหม่ทีเนี้ยเราลงทะเบียนใหม่มันลงไปแล้วมันก็ไม่ได้
อืม
เราติ๊กเขาว่าลืมรหัสเรากลัวว่าใส่รหัสผิดมันก็ไม่ได้ ทีนี้มาถามเขาเขาบอกว่ามันต้องลงทะเบียนใหม่มันต้องสร้างบัญชีใหม่ไปเลยแล้วก็เอาข้อมูลเก่าอะ ลง เขียนลงไปแล้วมันก็จะจำมันเก่าเราได้มันก็จะขึ้นมาให้เราอ๋อ ไอเราก็นึกว่า
จะไม่ขึ้นเนาะ
เออ
คัน อันนี้ยังสร้างบัญชีใหม่แล้วย้านบ่ขึ้นเนาะ
เออ
ก็เลยมาหาเขาเลย
สร้างบัญชีใหม่ สรุปค่าไฟเดือนนี้นะครับ
เข้าไปเดือนนี้คือเพลงเทละบาทนี่ อู้พิลึก
1,090 บาท มันมีแบบเดือนที่สูงกว่านี้ก็มี ค่าหน่วยการใช้ไฟฟ้า มันก็แปลกนะว่าบางทีเราใช้ไฟฟ้า แทบจะไม่ได้ใช้เลยมันก็ยังแพง
แล้วจะกลับแล้วเด้อพี่น้อง
ไป
เสร็จแล้ว
คลิปนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ้งกัน แอปไอ้ค้าไฟครับพี่น้องเอ้ย
ค่าไฟ UM เนาะ
ค้าไฟผู้ใดยังบ่มีก็เฮ็ดด้วยครับมันง่ายครับ นี่แอปไอ้ตัวนี้ครับนี่ แอป EMA นี่ครับ สมาร์ทนี่ครับ อันนี้ผมก็บ่กล้าโหลดมัวได้ฮะ มาอยู่การไฟฟ้าเพิ่น แล้วก็ให้เพิ่นอันเฮ็ดให้
ຄລິບນີ້ກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍເດີພີ່ນ້ອງ ແຄ່ມາ
พาพี่น้องมาการไฟฟ้า
ລະບົບມັນບໍ່ອີຫຍັງ ບໍ່ດີນະເນາະ.
ບໍ່ໄດ້ຈ່າຍຄ່າໄຟມາດົນລະເດຊະ ອັນງວດໜຶ່ງແລ້ວບໍ່ໄດ້ຈ່າຍຄ່າໄຟ ປົກກະຕິມັນຕ້ອງຈ່າຍກ່ອນວັນທີ 1 ແຕ່ວ່າເຮົາປ່ອຍເວລາລ່ວງເລີຍມາຮອດວັນທີ 3 ມັນຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຈ່າຍຄ່າໄຟຟ້າຢູ່. ຈັກໜ້ອຍລະຄິດດອກເບ້ຍເຮົາໄດ້ມາເດ.
ຫຼືວ່າເຂົາຄິດດອກເບ້ຍແລ້ວບໍ່?
ຈັກ ຍັງບໍ່ໄດ້ເບິ່ງຄັກຢູ່.
ເອີວ່າ
ດຽວບັດຊິຈ່າຍຈັ່ງໄປເບິ່ງຄັກໆອີກເທື່ອໜຶ່ງ. ຄິດແລ້ວບໍ່ວະ?
ຄິດແລ້ວບໍ່ຈ້າ?
ເອີ ເຂົາຄິດດອກເບ້ຍເຮົາຫຼືຍັງນີ້?
ໜ້າວັນທີ 1 ແລ້ວເນາະ ຕ້ອງຈ່າຍວັນທີ 1 ພຸ້ນແລ້ວ ແຕ່ມື້ນີ້ວັນທີ 3 ແລ້ວ.
ບໍ່ມີດອກເບ້ຍໃດ.
ແມ່ນບໍ່?
ເອີ ຍັງບໍ່ມີ ຍັງບໍ່ມີ. ຄົບກຳນົດຈ່າຍວັນທີ 1 ນີ້ເດ ແຕ່ວ່າມື້ນີ້ວັນທີ 3 ນະ ບໍ່ເຫັນມັນອັນນັ້ນໃດ ບໍ່ເຫັນມັນຂຶ້ນວ່າບວກດອກເບ້ຍໄດ້ລະ.
ປ້າໂທ້ ໃຊ້ໄຟຫຼາຍແທ້ໆເນາະ ສອງຄົນເຮົາເປີດແຕ່ລົດໄຟ ຄືແພງແທ້ໆ.
ເປີດແອເດ້.
ເປີດແອກະເປີດແຕ່ກາງຄືນ.
ເອີ ກາງຄືນ.
ແມ່ນບໍ່ເລີຍ?
ອີກຢ່າງຄ່າໄຟມັນກະຂຶ້ນແນ່ແຫຼະ.
ເປີດແອແພງປານນີ້ເນາະ.
เออ สรุปแล้วยังไม่ได้คิดดอกเบี้ย ยังไม่ได้คิดดอกเบี้ย ไป คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย
บาย.